บทที่ 21 งานสัมมนาสำคัญของเฉียวเฟิงนั้น ความจริงแล้วคือการบรรยายวิชาการทางวิทยาศาสตร์งานหนึ่ง แต่สำคัญตรงที่ถูกมหาวิทยาลัยจัดให้อยู่ในรวมดาวการบรรยายวิทยาศาสตร์ประจำปี ดังนั้นต้องจริงจังมากขึ้นเป็นเท่าตัว กำหนดเวลาเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่ง จนถึง 3 ทุ่มครึ่ง หลานซานขออนุญาตเหล่าหวังกลับบ้านเร็วครึ่งชั่วโมง เธอกินข้าวเย็นกับเฉียวเฟิง จากนั้นก็ควบคุมให้เขาเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อเชิ้ตสีดำและสูทสีดำที่ซื้อมา โดยไม่ต้องผูกเนคไท อันที่จริงคนที่มาฟังบรรยายส่วนใหญ่ก็มีแต่นักศึกษาทั้งนั้น เฉียวเฟิงยามหนุ่มปล่อยความมีชีวิตชีวาออกมาให้เต็มที่ดีกว่า เนคทงเนคไทอะไรนั่น ช่างหัวมันเถอะ ชายหนุ่มจำใจวางเนคไทลง แล้วหันมาถามด้วยน้ำเสียงต่อรอง งั้นขอผูกหูกระต่ายได้ไหม อย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยคอให้โล่ง หลานซานยิ้ม ได้สิ แต่ผูกไว้บนหัวนะ อีกฝ่ายเลยยอมแพ้ เธอถาม หลังบรรยายจบ คุณต้องตอบคำถามผู้เข้าฟังบรรยายใช่ไหม ต้องให้ฉันช่วยเป็นหน้าม้าหรือเปล่า เฉียวเฟิงส่ายหน้า ไม่ต้อง คุณรู้หรือว่าพวกเขาจะถามอะไร หลานซานฟังแล้ว ชักอยากรู้นิดๆ ถามอะไรล่ะ ถามว่าผมมีแฟนหรือยัง โอเค น่าจะมีคนถามจริงๆนั่นแหละ เธอถามต่อ แล้วปกติคุณตอบว่ายังไง ตอบตามจริงเลย ก็ต้องตอบตามความจริงนะสิ ผมจะไม่โกหกถ้าไม่จำเป็น โห พ่อรูปหล่อ แบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าคนอื่นถามว่าคุณมีแฟนหนุ่มไหม คุณก็ตอบตามจริงเหรอ เขามองเธออย่างประหลาดใจ แน่นอน หลานซานติดอ่างทันที ค่ะ คุณบอกพวกเขาว่ามีแฟนหนุ่มเหรอ ไม่มี ผมไม่มีแฟนหนุ่ม เขาชักไม่พอใจ ผมไม่ได้เป็นเกย์ซะหน่อย เขาผิดหวังนิดๆ จริงอยู่ว่าแต่ก่อนมีคนเข้าใจรสนิยมทางเพศของเขาผิดอยู่บ้างเหมือนกัน ขนาดคนในครอบครัวยังเคยสงสัย แต่เขาไม่รู้สึกอะไร มาตอนนี้อยู่ๆหลานซานก็มีความคิดทรงเดชแบบเดียวกัน เขากลับไม่สบอารมณ์ซะอย่างนั้น โอ้โอ้อย่าโกรธนะ หลานซานรู้สึกว่าตัวเองโผงผางเกินไป เผลอพูดความจริงแทนใจดำคนอื่นซะได้ ต่อให้เป็นคนที่ถูกอบรมเลี้ยงดูมาอย่างดีแค่ไหน ก็ทนไม่ไหวหรอก เธอยิ้มเอาใจ ฉันแค่ล้อเล่นเฉยๆ ทันใดนั้นเฉียวเฟิงทำท่าเหมือนค้นพบอะไรบางอย่าง คุณกำลังทดสอบผม ฮะ อ๋อ ใช่ๆ ฉันกำลังทดสอบคุณ เขามองเธออย่างมีนัย จากนั้นเขาพยักหน้าหงึกๆเข้าใจแล้ว ไม่รู้ว่าอัจฉริยะคนนี้เข้าใจอะไร หลานซานเองก็ไม่กล้าถาม ทั้งคู่ออกจากบ้าน ความหล่อของเฉียวเฟิงเปล่งรัศมีทำลายล้าง จนฟ้าสถานดินสะเทือนมาตลอดทาง พอเดินเข้าไปในห้องบรรยาย ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่หลานซานคาดไว้ ผู้หญิงหลายคนยกมือขึ้นปิดปาก ส่งเสียงร้องวี้ดว้ายอย่างลืมตัว บางคนถึงกับยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป เฉียวเฟิงใช้นิ้วเคาะไมโครโฟนทดสอบเสียงว่าเปิดหรือยัง จากนั้นก็ยกไมค์ขึ้นจ่อที่ปาก พูดอย่างมีประสบการณ์ ถ่ายรูปได้นะครับ แต่รบกวนอย่าเอาไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต คนที่นั่งอยู่ด้านล่างพยักหน้ารับอย่างแรง ที่นั่งในห้องเต็มหมดแล้ว ที่ว่างที่เหลือประปรายก็มีคนจองไว้ หลานซานเลยยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง จะยืนอยู่หลังห้อง2 ชั่วโมงเต็มก็กระไรอยู่ เธอมองไปข้างหลัง ถ้ายังไม่รีบตัดสินใจ ตอนนี้คงไม่เหลือแม้แต่ที่ยืน ช่วยไม่ได้ คงต้องเอาไม้ตายโปรยเสน่ห์ขึ้นมาใช้อีกแล้ว เธอหันไปยิ้มกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ด้านข้างเขาเป็นเก้าอี้ว่าง ขอโทษนะคะ ตรงนี้มีคนนั่งไหม มี เอ้ย ไม่มีครับ ฝ่ายนั้นรีบหยิบหนังสือขึ้นมาจากเก้าอี้ แล้วเชิญหลานซานเข้าไปนั่ง พลางนึกในใจ โทษทีนะเพื่อน หลานซานนั่งลงสักพัก การบรรยายก็เริ่มขึ้น เสียงจอกแจ๊กภายในห้องเงียบลง เธอนั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจเหมือนนักเรียนดีเด่น เฉียวเฟิงบรรยายได้ละเอียดลึกซึ้ง ช่วงแรกๆเธอพอฟังเข้าใจบ้าง แต่นั่งฟังไปได้สักครึ่งชั่วโมง ก็เริ่มรู้สึกเหมือนภาษาต่างดาว จะโทษก็ต้องโทษที่พื้นฐานวิชาวิทยาศาสตร์ของเธอห่วยเกินไปนั่นแหละ แถมเรียนจบมาตั้งหลายปีเลยคืนอาจารย์ไปนานแล้ว สุดท้ายเธอเลยได้แต่เอามือเท้าคางมองเขาด้วยความเบื่อ บรรยากาศในห้องบรรยายค่อนข้างร้อน เฉียวเฟิงต้องถอดสูทตัวนอกออกแขวนไว้กับพนักเก้าอี้ เหลือแต่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงขายาว ชายเสื้อเชิ้ตเหน็บอยู่ในกางเกง ดูหล่อเนียบสะอาดสะอ้าน เขายืนตัวตรงแนวอยู่บนแท่นบรรยายราวกับต้นสนสีเข้ม จดจ่ออยู่กับการบรรยายด้วยน้ำเสียงทุ้ม นุ่มไหลลื่นเหมือนธารน้ำแร่ หลานซานยิ้มยิงฟันใส่เขา ชายหนุ่มกำลังอธิบายสูตรบนหน้าจอ ไม่ได้มองมาทางเธอ หลานซานชักสนุก เลยทำหน้าทะเล้นแบบต่างๆไปทางเขา สุดท้ายก็ยกหัวแม่มือ ขึ้นดันปลายจมูก แลบลิ้นปลิ้นตาทำหน้าหมูให้เขาดู เฉียวเฟิงหันกลับมาเมื่ออธิบายสูตรเสร็จ แล้วเหลือบมองมาทางนี้เหมือนมีอะไรโดนใจ จากที่กำลังบรรยายใจความสำคัญ พอเห็นหมูหน้าตาบิดเบี้ยวตัวนั้นเข้า ก็ถึงกับลืมเนื้อหาไปสนิทว่าต้องพูดอะไร ได้แต่ยืนตาค้างมองเธอด้วยความอึ้ง หลานซานคว้าหนังสือมาบังหน้า เฉียวเฟิงดึงสายตากลับมา เห็นพนักงาน เห็นนักศึกษาพากันมองเขาแปลกๆ ก็ก้มหน้าหลุบตาด้วยความร้อนตัว จังหวะที่ก้มหน้าลง มุมปากเขาโค้งขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ หลานซานที่แอบอยู่หลังหนังสือได้ยินเสียงผู้หญิงข้างหลังกรีดกราดกันเบาๆ ว้าย ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปเร็ว 1 ชั่วโมงที่เหลือหลังจากนั้นหลานซานใช้เวลาไปกับการก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือจนในที่สุดก็ถึงช่วงถามตอบซึ่งอยู่ท้ายสุดเป็นอย่างที่คาดไว้มีคนยืนขึ้นถามว่าเฉียวเฟิงมีแฟนสาวหรือยัง หลานซานเข้าใจความรู้สึกสาวๆเหล่านี้ดีเฉียวเฟิงไม่ได้แค่หล่อและยังนิสัยอ่อนโยนใจเย็นน่าแกล้งออกจะตายไปเด็กสาวพวกนี้อาจไม่ได้คิดอะไรกับเขาแค่อยากแหย่เล่นเฉยๆเพื่อความกระชุ่มกระชวยก็เป็นไปได้เฉียวเฟิงตอบกลับมาว่าคำถามของคุณไม่เกี่ยวกับอะไรกับหัวข้อการบรรยายในวันนี้ต้องขอโทษด้วยที่ผมตอบให้ไม่ได้ เธอเข้าใจแล้วนี่เองที่เขาบอกว่าตอบตามจริง เธอดันคิดไปเองว่าตาบื้อนี่จะตอบคนอื่นไปตรงๆว่าตัวเองไม่มีแฟนสาว นักศึกษาสาวเจ้าของคำถามหัวเราะระรื่นนั่งลงพร้อมส่งไมโครโฟนคืนพิธีกร พิธีกรได้บทเรียนแล้วคราวนี้เลยส่งไมโครโฟนให้ผู้ชายคนหนึ่งที่ยกมือผู้ชายคนนั้นถามค่อนข้างตรงประเด็นซึ่งหลานซานฟังไม่รู้เรื่อง จากนั้นเป็นคำถามสุดท้ายผู้ฟังบรรยายยกมือกันพึบพับแทบทั้งห้องหลานซานก็เอากับเขาด้วยเธอยกมือขึ้นสูงโบกไปโบกมาเพื่อเพิ่มคะแนนนิยมให้เฉียวเฟิงคงเพราะแขนของเธอยาวกว่าชาวบ้านหรือไม่ก็เพราะเธอหน้าตาสวยพิธีกรเลยส่งไมโครโฟนมาให้ หลานซาน เธอแค่อยากจะเป็นหน้าม้าให้เท่านั้นเอง เฉียวเฟิงมองเธอพลางรอคำถามเงียบๆเขาบรรยายมา2 ชั่วโมงเต็มเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะโง่จนคิดคำถามไม่ออกเลยสักข้อสมองของหลานซานว่างเปล่าที่อุตส่าห์ฟังเข้าใจนิดหน่อยก็ลืมไปหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้จะถามอะไรดีคนแทบทั้งห้องมองตรงมาที่เธอถ้าไม่พูดอะไรบ้างคงไม่เหมาะเท่าไหร่เธอกำไมโครโฟนโผล่ออกไปด้วยความหลุนหลาน วันนี้พาฉันไปเลี้ยงมื้อดึกหน่อยได้ไหม ห้องบรรยายขนาดใหญ่เงียบกริบทุกคนคิดไปในทางเดียวกันว่านักศึกษาคนนี้ช่างใจกล้าหน้าด้านเหลือเกินถึงกับจีบรองศาสตราจารย์เฉียวอย่างเปิดเผยผู้หญิงไร้ยางอายแบบนี้รับรองว่ารองศาสตราจารย์เฉียวต้องปฏิเสธอย่างไม่เกรงใจแน่ ระหว่างที่คิดอย่างนั้นหลายคนก็เบนสายตาไปหาผู้บรรยายบนเวที รอฟังคำปฏิเสธของเขาเฉียวเฟิงเม้มปาก ก่อนจะตอบว่าเอาสิ เมื่อการบรรยายจบลงหลานซานทนรอเฉียวเฟิงไม่ไหวต้องเผ่นแนบออกไปก่อนท่ามกลางสายตาเคียดแค้นของเหล่านักศึกษาสาวถ้าเธอออกมาช้ากว่านี้สักนิดไม่แน่ว่าโดนรุมสกรัมคาห้องก็ได้หนีออกมาจากห้องบรรยายได้สักพักเฉียวเฟิงก็โทรศัพท์มาหา คุณอยู่ที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันเฉียวเฟิงอ่อนใจ โง่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละอย่าไปไหนโทรศัพท์มือถือของหลานซานเปิด GPS ไว้ เฉียวเฟิงจึงเจอตัวเธออย่างรวดเร็วและทำตามสัญญาพาเธอไปกินมื้อดึก ทั้งสองเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยท่ามกลางความมืดสลัวยามค่ำคืน วันนี้ลันซานอยากแอ๊บเป็นเด็ก สวมชุดเดรสคอกลมแขนสองส่วน กระโปรงยาวเสมอเข่า พิมพ์ลายดอกไม้เล็กๆ กับรองเท้าส้นแบนหัวมนสีพาสเทล อวดข้อเท้าเล็กกับน่องเรียวสวย ปล่อยผมยาวสยาย ใบหน้าเสยแต้มด้วยเครื่องสำอางบางๆ พอยืนอยู่คู่กับเฉียวเฟิง ก็เป็นคู่รักหนุ่มหล่อสาวสวยตามพิมพ์นิยม จนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเหลียวมามองกันเป็นแถว เธอเอามือไพล่หลังประจันหน้ากับเฉียวเฟิง เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ ฤดูร้อนเป็นฤดูแห่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ ต้นท้อกับต้นสาลี่พ้นช่วงดอกออกดอกไปแล้ว เหลือแต่ดอกแบล็คโลคัสสีขาวที่กำลังบานสะพรั่ง เติมแต้มความสดใสให้ต้นฤดูร้อน ที่อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ลมกลางคืนพัดผ่าน หอบเอากลิ่นหอมสดชื่นของดอกแบล็คโลคัสมาด้วย ชายกระโปรงของเธอพลิ้วตามลม อวลกลิ่นหอมจรุงของดอกไม้ เฉียวเฟิง วันนี้บรรยายได้ดีมาก หลานซานบอกยิ้มๆ ขอบคุณ แต่คุณฟังไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ ฉัน <laughs> ลมพัดมาอีกระลอก เฉียวเฟิงถามขึ้น หนาวหรือเปล่า ไม่หนาว คุณจะพาฉันไปกินอะไร แล้วแต่คุณอยากกินอะไร อ๋อ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน ยายถังข้าว วันนี้ผมทำอาหารให้คุณกินไม่อิ่มหรือไง <coughs> คุณไปจำคำพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เสียงพูดคุยของสองคนดังไกลออกไปเรื่อยๆ ขณะที่กลิ่นหอมของยามราตรีเข้มข้นขึ้นทุกที